เปิดโพสต์สุดท้ายหญิงจุฬาลักษณ์ก่อนไปร่ายข้อความถึงลูกสาวที่รัก ช็อกวงการบันเทิงไทยกับการจากไปตลอดกาลของอดีตนักแสดงชื่อดังยุค 90 หญิงจุฬาลักษณ์โดยกำหนดการสวดอภิธรรมและฌาปนกิจณ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ศาลา 8 ซอยวัชรพล แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กทม วันนี้ 16 มกราคม เวลา 16 นาฬิการดน้ำศพและ 18 นาฬิกา สวดอภิธรรม วันที่ 23 มกราคม เวลา 17 นาฬิกา ฌาปนกิจ ทั้งนี้เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมโพสต์สุดท้ายที่หญิงจุฬาลักษณ์ได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2023 ซึ่งเป็นภาพลูกสาวสุดที่รักน้องแอนจี้ เนื่องในวันเกิดในวัย 14 ขวบพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดว่าสุขสันต์วันเกิดแองเจลีน่าที่รักของแม่ แม่รักลูกเท่าระยะไปกับดวงจันทร์ แม่รักลูกตลอดไปและตลอดไป ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ และสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของลูก แม่รักลูกมาก จากนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ กระทั่งล่าสุดทางครอบครัวได้ประกาศแจ้งข่าวการเสียชีวิต ทางเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ